สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ ในเย็นวันพฤหัสแบบนี้กับเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่หลังรถของผมนะครับ ก็จะมี Forza แล้วก็มี เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับสองลำ แต่ว่าวันเนี้ยผมจะมาบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แบบเป็นหงายท้องตีลังกากันบ้างนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้บินให้เพื่อนๆได้ดูนานมากๆแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะบินได้หรือเปล่านะ อาจจะบินได้แต่ว่าก็อาจจะต้องเกรงๆ แล้วก็ติดตามชมเจ้าตัว ห้าร้อย นะครับ Huey นะครับ เดี๋ยวจะมาติดกล่อง เอช วัน นะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ เป็นฮอสเกลนะครับ มีทหารเต็มลำเลยนะครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมจะบินเป็นกล่อง K-bar ก่อน เป็น K-bar น้ำเงินนะครับ แล้วก็มีตัว ห้าร้อย แอล ของอันไลน์อีกหนึ่งลำนะครับ ตามภาพเลยปึ๊บนะครับ ก็ลำนี้เป็นของลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาบินให้เพื่อนๆได้ดู ก็เป็นชุดไฟใหม่หมดทั้งลำเลยนะครับ แต่ว่าตัวตัวลำเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่เสียหายก็จะมีเป็นดอกจอกรูดนะครับ แล้วก็บูมคดใบหางหักนะครับ แล้วก็เอ่อไม่มีแล้วนะฮะ <laughs> รู้สึกว่า speed จะไหม้นะ speed จะไหม้แล้วก็มอเตอร์จะเสียด้วย ก็เลยต้องเปลี่ยนชุดไฟทั้งลำเลยนะครับ เดี๋ยวคอยชมกับ ห้าร้อย แอล บินฮอปเดินทาง แล้วก็ Huey เป็นกล่อง เอช วัน ไซส์ ห้าร้อย แต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยมาดูผมบิน Forza ก่อน แล้วก็จะมีภาพเป็นคลิปเล็กๆนะครับ เป็นภาพที่ผมกำลังยืนเล่นอยู่กับอีกอีกคลิปหนึ่งก็จะเห็นเป็นเฮลิคอปเตอร์ลอยลอยบิน สาม ดี นะครับ ผมจะใช้โทรศัพท์ผมถ่ายนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้โดยที่ใช้ ใช้ตัวนี้เป็นตัวถ่ายนะครับ เนี่ยผมออกแบบเองเลยนะ ก็คือใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ อันนี้เก่าแล้ว ไม่ได้ใช้นานแล้ว ก็จะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ด <laughs> นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็ฟิวเจอร์บอร์ดก็คือฟิวเจอร์บอร์ดนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวมาบิน Forza ก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ บินแบบบ้านๆหลังบ้านกันแบบนี้เลยนะฮะ Forza เนี่ยใช้แบตเป็นสามเซลล์นะครับ สามเซลล์ สองพันสองร้อย นะครับ วิทยุ ที สิบสี่ เอส จี ไม่ได้บินนานแล้วนะฮะ กับ สาม ดี ไม่รู้จะบินได้ดีแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ เปิดวิทยุมานะครับ เป็นลำไหนเอ่ย stick ลงให้สุด เอา โอเค เป็น Forza สี่ห้าศูนย์ละ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหัด สาม ดี อยู่หงายหงายท้องตีลังกาอยู่นะครับ ก็ตามๆกันมาเนาะ จริงๆแล้วไม่ยากหรอก มันอยู่ที่ความตั้งใจนะครับ เราใส่ใจกับมันมากแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราใส่ใจกับมันมากเนี่ย ขยันซ้อมบ่อยๆ เก็บเบสิกพื้นฐานเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นไวนะครับ แต่ว่าตอนแรกก็จะเสียเวลาในเรื่องของการฝึกแต่ละท่านะครับต่างๆเนี่ย อาจจะต้องใช้ซิมควบคู่กันไปด้วยนะครับ Forza flight หนึ่ง เอ็กซ์ สามหกศูนย์ flight หนึ่ง เดี๋ยวเวลาที่ผมบิน สาม ดี นะ ผมจะบินเบาๆนะ แล้วก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าเออท่านี้เป็นท่าอะไรอะไรยังไง แล้วจะบินช้าๆ เพื่อนๆจะได้ดูทันนะครับ ตัดโฮนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฟันแข้งขาหัก อันนี้ผมจะใช้เครื่องมือในการถ่ายคลิปของผมแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ โทรศัพท์ วิธีการใช้งานก็คือว่า อุ้ย นี่นะครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็กดคูณสองเข้าไปนะครับ ใช้กล้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม โชเดะนะฮะ ถ่ายเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ไปที่หัวแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาถ่ายคลิปจะได้มองเห็น อ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยืนเล่นตรงนี้นะช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ ก็หญ้าแห้งๆเต็มไปหมดเลยนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ กับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ นะครับ ท่าที่เราควรจะได้ก็คือ อ่า เอาหางหันหาตัวแบบนี้ ฮอปท่าแรกนะครับ ท่าที่สองหัน หันซ้าย ถนัดขวาก็ครั้งที่สาม ท่าที่สามก็หันไปทางซ้ายนะครับ แล้วท่าสุดท้ายก็คือเป็น nose in แบบนี้นะครับ ในนี้ในส่วนของ normal นะครับ แล้วเราก็หมุนช้าๆกันรอบทิศแบบนี้นะครับ ตอนนี้พอเราได้แล้วนะครับ เปิด idle นะครับ หงายท้องนะครับ ท่าแรกนะครับ เอาหัวหันหาตัวแบบนี้นะครับ ท่าที่สองเอาหางหันหาตัวนะครับ ท่าที่สามหันไปทางขวานะครับ ท่าที่สามหันหัวไปทางซ้าย ท่านี้ใครที่ถนัดซ้ายจะบอดทันทีนะครับ นะ หมุนช้าๆ การรอบทิศแบบนี้นะครับ นะครับ สาม ดี มาแน่นอนนะครับ ถ้าเก็บเพน ถ้า ถ้าเก็บพื้นฐานท่าเหล่านี้ต่างๆแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะต่อไปถึงขั้น สาม ดี ได้แล้วได้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ หมุน ตอนนี้ก็วาดลวดลายเลยนะครับ ไม่รอช้า สไตล์การบินแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันมีรถมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องหลบรถก่อน ตอนนี้ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในท่าหงายท้อง เอาหัวหันไปทางขวานะครับ นะครับ รอรถไปก่อนนะผมก็จะจัดลีลาต่อนะฮะ อืม สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
<laughs> ถ่ายคลิปด้วยบินด้วย โอเค อ่า ปิ้งปลาออกนะครับ ปิ้งปลาเข้านะครับ กลับหลัง กลับหลังอีกนะครับ ตบท่า nose in นะครับ flip หน้าไปทีนึงนะครับ ลมแรงนะฮะ อันนี้คือแต่ละท่าแต่ละท่าก็ จะช้าๆหน่อยไม่เร็วนะครับ บวกกับลมที่แรงแล้วก็ข้างหน้ามันมีต้นต้นไม้ด้วยค่อนข้างที่จะกดดันน่าดูนะฮะ ผมกลัวจะไปฟันต้นไม้จังเลย ตรงนี้ไม่ค่อยจะโล่งเท่าไหร่นะฮะ เวลาที่ยืนเล่นก็จะเก่งๆแบบนี้นะฮะ Pirouette flip นะครับ หงายท้องนะครับ เก็บ basic พื้นฐาน นะครับ เอาหัวเอาเข้า เอาหางเข้านะครับ หันไปทางขวานะครับ หันไปทางซ้ายนะครับ ก็ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ basic พื้นฐานที่ใครๆก็ต้องเล่นต้องใช้นะฮะ อันนี้ผมจะหมุนเป็น rudder ซ้าย ส่วน rudder ขวานะครับ ผมยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ อ่ะ rudder ขวาหมุนนิดนึงนะครับ ยังไม่ค่อยคล่องนะครับ แต่ก็เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมาที่ไหนล่ะ เริ่มมา ก็ไม่มาสักทีนะ นะครับ หมุน rudder ขวาบ้าง rudder ซ้าย แต่ rudder ซ้ายหมุนได้แล้วนะครับ ก็ ก็มา hop สี่ทิศ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ก็มาฝึก hop แบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เนี่ย ผมจะ ถ่ายรีโมทให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่า นะครับ ก็บิน hop หงายท้อง อันนี้คือการ hop เอาหัวหันไปทางขวา hop หงายท้อง เอาหัวหันไปทางซ้ายนะครับ hop หงายท้อง เอาหัวหันเข้ามาหาตัว hop หงายท้อง เอาหางหันเข้ามาหาตัวนะครับ แบบนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับ สามนาทีแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมต้องลงแล้วนะครับ ปิ้งปลาออกนะครับ โอเค ปิด idle นะครับ ลงจอดนะครับ เวลาลงจอดเนี่ยผมก็จะพยายามตัดโฮนนะ ถ้าตัดโฮนเนี่ยมันก็จะทำให้รอบมันหาย แต่ว่าเราสามารถที่จะเลี้ยงพีทเอายกฮอเอาให้บังคับให้ฮอเนี่ยลงจอดได้นะครับ ผมถ่ายคลิปแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็มาตรวจทานดูนะว่า คลิปมันอยู่ในในจอเราหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะเอาให้เพื่อนๆได้ดู
ท่าที่สองเอาห่างกันหาตัวนะครับท่าที่สามไปเลยนะครับ
โอ้เห็นพอดีเลยนะครับ
ออกนะ
ได้เลยนะครับ ได้เลย
พลิกหน้าไปทีนึงนะ
โอเค ต่อไปก็จะเป็น เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะบิน เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ให้เพื่อนๆได้ดู อ่ะผมปิดโทรศัพท์แล้วนะฮะ งงไม่รู้จะทำอะไรก่อนแล้วหลังแล้วตอนนี้งงไปหมดเลย งงงงงงอ่ะ ต่อไปเป็น เอ็กซ์ สามหกศูนย์ แล้วกัน เดี๋ยวลำเนี่ยผมจะถ่ายมือเวลาที่ผมบินนะ จะจะถ่ายให้ให้เห็นนิ้ว จะถ่ายให้เห็นนิ้วให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่า นิ้วของผมมันเป็นยังไงนะครับ เห็นหลายคนก็ถามหาว่าอยากเห็นนิ้ว ของ เอกสายหมุนนะครับ ว่าเวลาเล่น สาม ดี เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่าผมเลือกเป็น เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะ นะครับ เลือก เอ็กซ์ สามหกศูนย์ แล้ว อันนี้ก็หยิบฮอมานะครับ แต่ว่า เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ของผมเนี่ยจะมีแบตแค่ก้อนเดียวนะครับ ใช้แบตเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เป็น หก เซลล์แบบของ วาย พี จี ก้อนนี้ ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะ ผมไม่เห็นมีละ ผมจะเห็นก็มีแต่ เป็นแบตของ บี ที นะ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลย ตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย รู้สึกว่าจะไม่ได้ทำแล้วนะ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ บิน สาม ดี เบาๆนะครับ เดี๋ยวดูนิ้วของผมแล้วกัน ว่านิ้วผมจะเป็นยังไง speed เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ตัวเก่าจะเป็นตัวสีแดง ตัวนั้นผมขายให้ลูกค้าไปเลย ราคาขายไปประมาณพันสอง ขายเป็นมือสองนะครับ นี่ครับ speed ผมเบิกมาใหม่เลย ตัวนี้ ซื้อมาใหม่เลยนะครับ ของ Hobby Wing หกสิบ แอมป์ ถ้าจะเล่นก็ต้องเล่น speed ตัวนี้ไปเลยดีกว่า มันจะจบดีนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมไปวางฮอละ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูนิ้วผมนะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้มาดูนิ้วผมกันว่านิ้วผมมันจะเป็นยังไงนะครับ นิ้วนิ้วนิ้วดูนิ้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะยืนตรงนี้แล้วกัน ผมจะยืนตรงนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นนิ้วนะ อ่าจะยืนเล่นตรงนี้แล้วกัน แต่ก่อนอื่นผมก็จะต้องใส่ ใส่เอ่อโทรศัพท์ของผมถ่ายคลิปด้วยนะครับ นี่แหละคือเบื้องหลังของผมนะครับ ที่ผมมาเล่นแต่ละวันแต่ละวันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ถ้ามาเล่นก็จะถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ดูก็ทำแบบนี้แหละ เอาละหนึ่งสองสาม action นะครับ โอเคนะครับ ถ่ายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูนิ้วผมเลยนะครับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ อ่ะยืนเล่นตรงนี้นะครับ นะอาการ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ มันก็จะค่อนข้างที่จะเบาหนึบนะครับ มันจะไม่พลิ้วเหมือน Forza นะครับ ก็จะได้ความหนึบ เอาแล้วนะครับ ก็จะบิน สาม ดี ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะ หมุน rudder ขวา อันนี้ rudder ซ้ายนะครับ เปิด idle นะครับ กลับหลังเข้าไปหนึ่งทีนะครับ pirouette TikTok นะครับ ลมแรงเหมือนกันนะเนี่ย อืมลมแรงนะฮะ บินลำบากจังเลยนะฮะ หัวสอยต้นไม้จังเลยนะ อุ้ย ลมมันกดมาหาตัวผมนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอา basic ก่อนดีกว่า <laughs> นะครับ โอเค เนี่ยผมก็ตอนนี้ผมกำลังหงายท้องอยู่ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่า อ่า stick throttle เนี่ยมันจะลงมาเกินครึ่งนะครับ ตอนนี้ผมมองนิ้วผมไม่ได้นะครับ ผมจะต้องมองฮอนะครับ แล้วก็ อ่า นิ้วโป้งข้างขวานะครับ ก็จะคุมในส่วนของ elevator กับ rudder นะครับ เนี่ยครับ ถ้าผมโยก rudder ปุ๊บมันก็จะหมุนเนี่ยครับ หมุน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 นะครับ เนี่ยหมุน อันนี้ผมหมุนหมุน หมุน อ่า ให้อยู่ในแกนนะครับ ฝึกหมุน แต่ฮอมันหมุนอยู่ในแกนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องคุมฮออีกทีนะครับ ใกล้หน้าผมจังเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวออกไปนู้นก่อน อ่า เดี๋ยวเรียกรอบกลับมานะครับ ปิ้งปลาออกนะครับ ปิ้งปลาเข้า ปิ้งปลาออก อันนี้ pirouette TikTok นะครับ ผมบินก็เป็นไม่กี่ท่าหรอกนะฮะ ก็ไม่ ไม่ค่อยได้ฝึกซ้อมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอบินได้นะครับ พอบินได้ อ่ะพอแล้วกันพอแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็เสียวเก่งไปหมดแล้วนะฮะมันมีลมด้วยนะครับ ลมมันก็แรง อ่าแล้วก็ลงจอดนะครับ โอเคโหลมมาแรงหนักเลยนะฮะ บินเสร็จแล้วก็ โอเคกด stop นะฮะ ทีนี้มาตรวจสอบคลิปดูนะครับว่ามันอยู่ในมันอยู่ในกรอบของเราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้เห็น อ่าก็เห็นนะครับ แต่ว่าบินจะไม่ค่อยเป็นท่าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่ได้บินนานนะ อ่าไม่ได้บินนานแล้วก็จะรู้สึกแบบเหมือนจะเครียดๆนิดนึง เพราะว่า เอ่อ พอมันไม่ได้บินนานอ่ะพอมาบินปุ๊บเนี่ย นิ้วมันกระสาดมันก็มันก็ไปไม่พร้อมกันนะครับ ลำของผมลำนี้ลำของผมลำนี้ก็จะเป็นสีขาวเหลืองนะครับ แบบนี้ ลำนี้ก็จะเป็นลำที่ผมค่อนข้างที่จะรักโปรดปรานมากๆเอามาบินเดินทางก็ได้บิน สาม ดี ก็ได้นะครับ บินแบบไหนก็ สนุกนะครับ ชุดไฟก็เนี่ยเลยครับ ของกลาส กันห่างก็เป็นของกลาสนะครับ speed hobby wing หกสิบ แอมป์ มอเตอร์ หนึ่งพันแปดร้อย เค วี นะครับ ตัวนี้ แบต หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ที่สำคัญผมก็จะใช้เป็นกล่อง Beast X วี สาม นะครับ ตัวนี้บินมาเป็นหลายปีแล้วนะครับ ตัว Forza ของผมก็บินเป็น วี สาม เช่นเดียวกันนะครับ โอเค งั้นก็ สำหรับในคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมา เอ่ออาจจะต้องมาบินเจ้าตัว อ่า ห้าร้อย แอล นะครับจะก็จะเสร็จประมาณวันเอ้ยเดี๋ยวรีโมทลืมลืมปิด ตัว ห้าร้อย แอล อ่ะก็จะเสร็จประมาณวันเสาร์นะครับ เพราะว่าอะไหล่จะมาถึงวันเสาร์ อะไหล่ก็จะมีดอกจอกนะครับ แล้วก็จะมีใบพัดหางหลังด้วยนะครับ จะเสร็จประมาณวันเสาร์แล้วก็จะมาบินให้เพื่อนได้ดู แล้วก็พร้อมกับตัวฮิวอี้ฮิวอี้ก็จะบิน เป็นระบบ จี พี เอส แต่ว่าผมจะบินเป็นระบบ normal ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเนาะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อความรู้ต่างๆ ผมก็ยังไม่ลืมนะ เดี๋ยวมีมาแน่นะ ช่วงนี้ผมก็งานยุ่งด้วยนะครับ ผมก็พยายามที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ เพื่อนอยากรู้อะไรผมก็บอก แล้วก็เรื่องการเซตของเจ้าตัว เอ็กซ์ สาม เนี่ยก็ไม่ลืมนะ ก็เดี๋ยวผมจะเซตต่อเหลือเหลือค้างเพื่อนๆไว้ในเรื่องของ Swatch Page เนาะ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาต ออกไปวิ่งออกกำลังกายแถวบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้วิ่งมาสามวันแล้วนะครับ คนเป็นเบาหวานก็อย่างนี้นะฮะ ก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำ โอเค งั้นสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า